เอ๊ะ กดlike กดshare กด Subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็ข่าวดีค่ะ ช่องของเรามีเวลาลงคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดตามปกได้เลย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรา AYAMA Capital นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นคลิป deck profile นะครับของเจ้า deck นี้เลยนะครับอย่างโนวาแกปเปอร์นั่นเองนะครับก็จะเป็นสายของ ก็อดแฮน นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพี่โอ๊ตเนี่ยรอให้ deck นี้นะครับออก BT มา นานมากแล้วนะครับเพราะว่าจะได้ทำ deck profile ตัว deck นี้สักทีนะครับเพราะว่าพี่โอ๊ตไม่อยากให้ deck มันไม่ค่อยสมประกอบแล้วไปทำ deck profile นะก็เลยรอ BT นะครับผมสำหรับใครที่รอกันอยู่ก็วันนี้มาแล้วนะครับผมเราไปดู deck กันเลยนะครับตัวเริ่มครับก็ใช้เป็นตัวเริ่มอะไรก็ได้แหละแต่ว่าพี่ใช้เป็นตัวนี้คือ White Tiger ก็คือ เอามาหลอกนะครับเพราะว่าเนื่องจากที่คนรู้กันว่าเจ้าตัวของ Scarlet Bird เนี่ยของสายสัตว์เทวะเนี่ยมัน สามารถที่จะให้ rear guard ทั้งหมด stand ได้แล้วถ้ามี White Tiger ใน soul แล้วลุกได้2ตัวขึ้นไปมันจะได้จั่วเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยใส่ไว้หลอกคนนั่นเองนะครับผมว่าอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราเล่นสัตว์เทวะหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้นะครับ trigger ครับ trigger เนี่ยจริงๆก็แล้วแต่คนเนาะแต่ว่าพี่โอ๊ตใส่เป็น front 10นะครับผม draw 2 heal 4นั่นเองนะครับก็ สำหรับใครที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเจ้าก็อดแฮนเนี่ยมันเป็น deck ที่ต้องได้ front นะครับมันถึงจะเก่งเนาะเพราะฉะนั้นก็เลย ต้องใส่ front เยอะนั่นเองนะครับ ส่วน trigger เนี่ยถ้าใครอยากใส่ front น้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็ลองปรับดูกันได้เนาะแต่ว่านี้พี่โอ๊ตถนัดแบบนี้นะครับอันนี้เลย เกรดหนึ่งครับเกรดหนึ่งเนี่ยเราจะใส่เยอะมากบอกเลยว่าเยอะมากนะครับเนื่องจากว่าตัวที่เราใช้เล่นเนี่ยในเกรดหนึ่งเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับผม ใบแรกก่อนเลยเนื่องจากเราใส่ดอก PG 2ใบเนาะเพราะฉะนั้นเราใส่ PG เกรดหนึ่งมาด้วย2ใบนะครับตัวนี้ก็เป็น PG มีเทคเนาะก็คือลง van จั่ว1ทิ้ง1นะครับนอกนั้นก็เป็น text PG ปกติเนาะสำหรับใครที่ไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับไปใส่ตัวอื่นแทนก็ได้นะเกรด2ก็ได้นะครับแล้วแต่คนถนัดนะต่อไปเป็นตัวเพิ่ม drive ให้กับ ก็อดแฮนครับตัวนี้เนี่ยใส่ไว้3ใบจริงๆใส่4ก็ได้แต่พี่โอ๊ตคิดว่า3กำลังดีเพราะว่า Counter Blast น่าจะหมดนะครับแล้วก็รวมถึง deck มันเล่นได้ไม่เยอะหรอกก็อดแฮนด์มือมันต่ำนะครับก็เลยใส่ไว้แค่นี้ก็พอนะครับผม ต่อไปเป็นตัวของ Silver Fist เนาะก็คือเจ้านี่เป็นตัวที่อยู่ช่อง van ตีฮิตจั่ว1ทิ้ง1กับอีกอันนึงคือช่อง van rear ได้ front บวก front ให้ 5,000 นะครับ ก็ deck นี้เนี่ยตัวไหนที่ใส่แล้วมีความสามารถในการบวกพลังให้ front trigger เนี่ยก็ต้องใส่4หมดนะครับก็คือเจ้านี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นก็เลยใส่4นะครับผม ต่อไปเป็นเจ้านี่ครับเคดอนเมคานิกนะครับก็เอาไม่คืน cost นั่นเองก็อย่างที่เรารู้กันว่าเจ้านี่เนี่ย มีออกมาสักพักแล้วมีความสามารถในการคืน cost แล้วก็อีกเทคหนึ่งที่แทบไม่ได้ใช้ก็คือเมื่อลงสนามถ้าบอร์ดกับมือรวมกัน4ใบได้จั่ว1ใบนะครับผม ต่อไปก็เป็นตัวของ BT7 ที่พี่โอ๊ตรอน่ะก็คือเจ้านี่นะครับ อย่าง ตัวของเบงกอเจ้าเบงกอเนี่ยมีความสามารถนี่ครับ เมื่อลงสนามเอา front trigger จากมือหนึ่งใบไปแปะได้ คุณสามารถนะครับ คือเราไม่ทำก็ได้ คือมันเก่งมาก คือเราต้องเอา front ออกมาแปะในมือเนี่ยถามว่าเสียมือไหมเสียมือ แต่ถามว่าดีมากไหมโคตรดีครับ เพราะว่าก็อดแฮนเนี่ยถ้าได้ front เนี่ยมันได้ front ลูกละ20,000มันบวก front ให้10,000แล้วก็ถ้าพวกนี้บวกอีกก็ได้ front ละ 3-4 หมื่นเลยนะครับผมก็ใส่ไว้4ใบนะครับ อันนี้บังคับใส่4นะพี่ว่าขอย้ำเลยครับเบงกอบังคับใส่4นะครับผม ชึบ ต่อไปไปที่เกรด2ครับ เกรด2เนี่ยมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกที่คนเขาใส่กันนะครับผม แต่ว่าพี่โอ๊ตเนี่ยจะใส่เจ้านี่มาก่อน4ใบแน่นอน ก็คือเจ้าสไตเกอร์สไตเกอร์คือตัวอะไรตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาสามารถลงสนามเปิดให้หาก็อดแฮนนะครับ แล้วก็บวก front ให้ front ละ5,000นะครับผมมีแค่นี้นะครับ ใส่ไว้4เพราะว่าอย่างที่วัดบอกไปข้างต้นนะครับ ตัวไหนที่บอกความสามารถ front ได้หรือว่าบอกพลังให้ front ได้ใส่4ทั้งหมดนะครับผม จะไปครับเป็นตัวของ คิคิกไซฟูนนะครับ ตัวนี้ยังคงความใส่4อยู่นะครับ เพราะว่ามีความสามารถในการลุก rear ได้นะครับ ปั่น wave ได้นะครับผมแล้วก็ปั๊มพลังให้กับ rear guard ได้ด้วยนะครับ ก็ใส่4นะครับ แล้วก็อีก4ใบครับ ใส่ไว้แค่นี้ก็คือตัวของเซลนอยเซลนอยมีความสามารถในการบวก cri ครับ เมื่อเห็นเราเช็ค front เนาะแต่ว่า base 3แค่8,000แต่ว่าถ้าคลิกจิ้มให้มันก็ตี13,000มันก็ตีเข้าแหละ นะครับผมก็ถามว่าใส่ตัวที่บอกว่าเมื่อได้ front ลุกตัวเองหรือว่าเมื่อตี hit soul blast จั่วก็ได้ครับ จริงๆก็แล้วแต่คนถนัดเนาะแต่ว่าพี่โอ๊ตถนัดแบบนี้นะพี่โอ๊ตการแบบ ซัดหมัดเดียวให้รู้เรื่องสมชื่อก็อดแฮนเลยนะครับผม ต่อไปเกรด3ครับเกรด3เนี่ยเอาตรงปะก็คือเนี่ยแหละก็อดแฮน4ตัวนะครับผม ก็ deck มันเนี่ยไม่ควรจะใส่เกรด3ใบอื่นแล้วนะครับ เพราะว่าการที่เราหลุด ride ก็อดแฮนสมมติว่าเราไม่มีก็อดแฮนในมือแล้วเรามีเกรด3ใบอื่น การที่เราจะต้องหลุด ride ไป ride ก็อดแฮนมันไม่ดีนะครับ มันไม่เหมาะสมนะครับสำหรับการเล่น deck นี้เนาะพี่โอ๊ตมองว่าอย่างนั้นนะแต่ใครที่อยากจะใส่เพิ่มเติมหรือเกรด3ตัวอื่นก็แล้วแต่นะผมใส่ไว้แค่นี้นะครับ ต่อไปครับเป็นตัวของ gift กับ อุปกรณ์อื่นๆเนาะก็คือมี Quick Shield นั่นแหละ แล้วก็มี gift 4ใบนะครับ ใส่ไว้แค่4พอก็คือ Accel 2นั่นเอง ก็แทนเพื่อไม่แนะนำให้เล่น Accel 1นะครับ เพราะว่าพลังมันเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ Accel 2มาจั่วหาดีกว่านะครับผม ต่อไปมาอยู่กับที่วิธีการเล่นคร่าวๆกันเลยครับ ต่อไปมาอยู่กับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับผม deck นี้นะครับเนื่องจากเราเป็น God Hand เนาะเพราะฉะนั้นมือต้นเราควรจะมี God Hand ในมือ1ใบนะครับ ถามว่าไม่มีได้ไหมไม่มีไม่ได้ครับ ต้องมีนะครับผมแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ทำใจครับ deck นี้เรามีเปิดหานะอย่าลืม เราก็ต้องลุ้นนะครับว่าเราจะเปิดหาเจอไหมด้วยนะครับผมในกรณีที่เราเล่น God Hand ครับการเริ่มหลังจะดึงประสิทธิภาพได้เยอะที่สุดตรงที่ God Hand จะบวก cri ได้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเราเริ่มหลังเนาะในการเริ่มหลังนะครับเราสามารถ ride เกรดหนึ่งได้แทบทุกตัวเลยนะครับยกเว้นเจ้าเบงกอที่พี่โอไม่แนะนำให้เอาไป ride นะครับเพราะมันยืน7,000ด้วยรวมถึงมันเป็นตัวจำเป็นในการแปะ front นะครับต้องลง rear เท่านั้นนะครับผมก็นอกนั้นตัวอื่นเราสามารถ ride ได้หมดนะครับรวมถึง PG ก็ยัง ride ได้เลยนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับ ให้ดีสุดก็ ride ตัวนี้ครับ แล้วก็ตีปกติได้เช็คอะไรก็ว่ากันไป ทีนี้เข้าเกรด2ครับ เกรด2ก็แฮนสามารถเลือกได้2แบบครับ คือเราจะมี1 dam เนาะ ทีเนี้ย1 damage ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะ ride เป็น striker เสร็จปุ๊บเราจะแห่ไหมนะครับ ถ้าเราแห่ก็ลงไปตีได้ แต่ถ้าเราไม่แห่เราจะกักไว้ก็ยังได้ครับ แต่ถ้าเป็นพี่โอ๊ตเนี่ยบางทีอีกฝ่ายยืนหมื่นอย่างเงี้ยพี่โอ๊ตก็จะต่อหลัง van นะครับ สมมติว่าอีกฝ่ายเป็น clan front แล้วก็ต่อหลัง van สักตัวแล้วตีแค่นั้นพอนะครับผม ต่อไปก็เข้าช่วงเกรด3 deck มันก็จะไม่มีอะไรมากมายสมมติเราเจ็บ dam ไปชุบชุบจริงๆก็แทนเป็น deck ที่ พี่โอ๊ตมองว่ามันง่ายอะ เอาตรงคือมันง่ายนะครับ ก็คือ เราก็ ride ก็อดแฮนชึบพอเรา ride ก็อดแฮนปุ๊บเราเปิด Accel 2จึ๊บพอเราเปิด Accel 2เสร็จปุ๊บ เราจั่วหนึ่งนะครับ ทีนี้เวลาเราตั้งบอร์ด เราก็จะตั้งเอาตัวนี้ลงไป rear นะครับผม แล้วก็เอาคิกๆไปลง แล้วทีนี้คิกๆก็จะให้หนึ่งตัว5,000พอลง Accel นะครับ ก็เราให้ตัวนี้5,000ทีนี้พอตัวนี้บอก5,000เนี่ย มันก็จะตี13,000นั่นเองนะครับผมสมมติว่าพี่วาง stat มาให้ก็ได้นะครับ5,000นะครับ 5,000ชึบ มันก็จะยืน13,000แล้ว ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่เราต้องใช้คืออะไร ก็คลิกเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ แล้วก็ เบงกอนะครับ ถ้าเรามี front หรือเบงกอรวมกัน4ใบเนี่ยเราก็เอาเบงกอไปแปะ front 2ใบก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะมีแค่นี้นะครับ ก็ลงเบงกอไว้ฝั่งนี้ก็ได้ เพื่อปรับพลังให้คิกหรือจะเอาไว้ลงฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้พลังกับเจ้านี่ นะครับผม ทีนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ แปะ front เรียบร้อยสมมติว่าแปะ front เรียบร้อย มือเหลือใบหนึ่งไว้ให้พร้อมก็แทนทิ้งเราก็ตี ทีเนี้ยเคดอนเนี่ย ถ้าเราคำนวณแล้วเนี่ยบาร์เนี่ยมันจะ พอดีกัน ซึ่งเราสามารถเลือกที่ได้กดหรือไม่กดก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าอีกฝ่าย PG แน่นอนก็กดไปก็ได้ แต่ถ้าไม่กดก็เอา20,000ตี van ทีนี้ในอีกกรณีหนึ่งครับ ในอีกกรณีหนึ่งนะ สมมุติว่า เรามีเจ้าหนี้ในมือพอดี แล้วเราอยากเล่นตรงนี้ ทีเนี้ยถ้าเรามีเจ้าหนี้ในมือเนี่ย บาร์เราจะหมดในการเล่นตัวนี้ เพราะฉะนั้นเคดอนเนี่ยจะต้องตายภายในการ counter blast ครั้งนี้นะครับผม ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ ทีนี้ก็แทนเวลาได้ครับ มันจะได้ละ front แน่ๆใบหนึ่ง ทีนี้ถ้าเราได้บอร์ด วิธีเล่นตัวนี้คือเรากด blast ไปเลยนะครับผมฟันไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนนะครับว่าได้ต่อไปได้ที่3มันจะบอร์ดหรือไม่บอร์ด ถ้ามาที่3มันได้ออก trigger ล่ะ กลายเป็นว่าตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้ว เราต้องใช้ไปก่อนนะครับทีนี้เราได้อาจจะได้ trigger อาจจะได้ front อีก อาจจะได้เป็น draw เป็น heal อะไรก็ว่าไปนะครับ trigger ที่ได้ได้ทั้งหมดนะครับ เราจะให้ตัวนี้หมดเลยนะครับผม ทีเนี้ย front เนี่ยมันให้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น front เนี่ยลูกละ20,000เป็น40,000ละ ตัวนี้จะตีอยู่ที่53,000ถ้าได้ trigger ตัวนี้ธรรมดาอีกเป็น63,000เอาละ63,000ทีนี้ก็บวกคีด้วยเพราะเราได้ front แล้ว ก็เอา63,000ตีครับ แล้วก็เอาคิกที่เป็นตัวธรรมดาตีก่อนเนาะ เพราะว่าพลังมันต่ำกว่า Accel 5,000นะครับ แล้วก็แถวหน้าว่าเต็มนะ counter blast หนึ่งลุก แล้วก็อันนี้เราจะ boost ตีก็ได้ แล้วก็เอาคิกตี แล้วก็ blast หนึ่งแล้วก็ลุก แล้วตี แค่นี้เลยครับผม deck นี้ก็อดแฮนมีแค่นี้นะครับ ซึ่งพี่มองว่าก็อดแฮนเนี่ยจริงๆเล่นแค่แบบเนี้ย ถ้าไอ้ฝ่ายไม่ได้เตรียมการป้องกันไว้ดีๆยังไงก็ตายนะครับ เพราะว่านี่2คีย์เลยนะ แล้วก็แทนก็2คีย์ด้วย ถ้า PG ก็แทนไปแล้ว เราต้องมานั่ง PG ตัวนี้อีกก็ต้องขอ PG รวมถึงประมาณสัก3 ถึง 4ใบเลยถึงจะรอดนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ deck profile ของโนว่าแกปเปอร์สายก็อดแฮนนะครับผมก็จริงๆเป็น deck ที่ผมแนะนำว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยสามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่ามันเล่นง่ายมากๆนะครับ ถึงมากที่สุดเลยนะครับ แต่มันเป็น deck ที่พึ่งดวงพอสมควรนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นก็ลองหาลองซื้อมาเล่นกันได้นะครับ จาก BBT 07 นั่นเองนะครับผม และเราขอฝาก AYAMA Capital ไว้ด้วยนะครับสำหรับ deck profile ในครั้งหน้าจะเป็น deck อะไรเราติดตามใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้เพื่อขอลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย